เรามาต่อ ลูกค้าไปแล้วเราก็ว่างๆก็มานั่งทำ ที่ยกเอา ตูดชาร์จออก แบบ ง่ายๆตามสไตล์เบิร์ด <laughs> พูดไปได้ นี่จะติดกาวมาครับจะออกยากหน่อยนึง แต่ไม่ยากครับกาวแบบนี้ไม่แน่นเป่าแป๊บเดียวก็หลุดกระจุยกระจาย เป่าแป๊บเดียวก็กระจุยกระจาย ก่อนจะทำการเป่านี่ฉนวนกันความร้อน ความร้อนจะได้ไม่ ไปโดน IC จุดอื่น จะโดนไม้เปลี่ยนไปแล้วทำไมไม้ไม่ดังพี่จ๋าไม้ไม่ดัง กลับมาแล้ว สัญญาณไม่มี ต้องเซฟครับ เพราะว่า มือถือนี่ ทำหน้าที่ แผงหนึ่งทำหน้าที่หลายอย่าง จุดเดียวจุดเดียวจุดเดียวอาจจะเสียหายได้หลายจุดถ้าไม่ save ต้อง save หน่อย ฉนวนกันความร้อน ห่อหุ้มไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองครับผม save ไว้ก่อน ปลอดภัยไว้นี่ เรียบร้อย ใช้ความร้อน450 องศาเซลเซียส ใช้นี้ยึดไว้ในเวลายกขึ้นจะได้ออกง่ายๆ ความร้อนคงที่แล้วก็ลุยเลยครับ ถ้าอยากให้ออกง่ายนี่ก็ นี่เลยครับน้ำยาลอกกาวช่วยด้วยก็ได้ครับ ปูดปูด กาวจะได้ นิ่มๆ แต่ไม่ต้องก็ได้ครับใช้ความร้อนเลย ละเลง บริกรรมคาถาก็ได้ ออกแล้วแค่นี้ก็ออกแล้วครับปึ๊บนี่ถ้าผมยกก็หลุดแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่า ให้ความร้อนมันสุกดีกว่าครับนะ ถ้าเราไปยกขึ้นเลยเดี๋ยวลาย ปิ้นลายพวกนี้จะร่อน ลายปิ้นจะร่อนแล้วก็ จะกลายเป็นปัญหา ยกวางเสร็จเลยก็ได้นะครับง่ายดีนี่ เอาแบบ5 นาทีเสร็จก็ยังได้เลย ปึ๊บนี่เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายไปไหม เอาผมทำความสะอาดเอากาวนิดนึง ไปไหนดาริ่ง ก็ นี่ เป่าใส่เลยดีกว่า เอาแบบ หยาบๆหน่อยแต่ก็ถือว่าละเอียดครับจะแน่นหนา มา วาง IC กัน ที่การวาง IC ตูชาร์จ แบบใช้ลมร้อน ที่ลงก็อันนี้ ปึ๊บวางทับไปก่อนครับ ไม่งั้นมันจะขยับขยื่น
แต่นะ
ยำยำช้างน้อยกินอะไรกันครับเด็กๆ มา เป่า
ยังไม่ได้กินเลย
ความร้อนได้ที่เราจับมาวาง ปึ๊บวางลงไปเลยแค่นี้เองครับ
เอาไปเพื่อน
เดี๋ยวความร้อนมันจะลงล็อกของมันเองปึ๊บนี่ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ไม่ต้องกลัว แค่นี้เอง มาจิ้มให้ดูปุ๊บนี่ สวยงาม ยิ่งกว่าประกอบโรงงาน <laughs> ขี้โม้จริงเลย นี่นะครับ ขาไม่ต้องใช้หัวแรงบัดจี ขาสวย เรียวงาม ครับ ขาสวยเรียวงาม จริงหรือเปล่า จริงเราต้องมีกล้องจุลทรรศน์นี่ โอ้ สุดยอด
กินอะไร
ประกอบโรงงาน
เอานี้ให้น้องเลย
โอเค สวัสดีครับ
และแบ่งกินไป